ไม่มีไม่มี
เรียกเรียกมาดิมาคุยตรงนี้นี่สภามันจะไม่ต้องยุ่ง
คุยแล้วเพราะยังโอมต้องการตัว
มานี่มานี่มา
คืออะไรวะ
รถตาหลุม
ใช่ไหมไม่มีแล้วใช่ไหม
มีกับสายสี่แต่เดี๋ยว
หามืออะไรมานี่ดิมานี่
ดูไปดูมาเพียงเหมือนบ็อกโคชิบหายเลยวะ คนเหมือนบ็อกโคอ่ะไอ้เหี้ย
แต่มอโคประกายก็เป็นสีน้ำเงิน
ว่าไงน้อง
นี่ใครเนี่ยหน้าแก่รออ่ะสุดหล่อ
เยสลอ
เฮ้ย
หายละไฮเปอร์นี่ว่ะชินจิมึงเรียกชินจิตัวเหตุการณ์มาด้วยพี่ที
น้องมาสภาใหม่ดิ
ไอ้เหี้ยรองเท้าเราหายไปไหนวะเราต้องไปเปลี่ยนรองเท้าอีกนะรองเท้าแตะหมดเลย
มึงลองถอดรองเท้าดิใส่รองเท้าเนี่ยน่ารัก
ไม่เอาอะ
ดูดิ
ไม่เอาพอใส่รองเท้าแล้วจะเป็นหัวสำรองไม่ใส่หรอก เจ็บพี่กูเจ็บ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับพี่พวกพี่ใส่เสียเสียไม่ได้
ครับผม
โอเคครับ อันนี้สู้กับสายสี่เป็นไงบ้างครับเนี่ย
ไม่ไหวไม่ไหวครับไม่ไม่ไหว
โดนโดนตลอดเลยโดนตลอดเลย
พวกผมไม่ไหวเลย พวกผมแพ้ตลอดเลยหกไฟเมื่อคืน
หนักเลย
เห็นเขาบอกว่าให้ปลดปลอกแขนแล้วนี่เขาจะไปเอาตัวตรงตัวต่อยอะไรมาเข้าแก๊งเขาหมดเลยอะ
พี่จำตอนมันด่าพี่เปาไม่ได้หรอ
จำได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังเสียตลอดเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวฟังเสียไม่ได้
อ่าหนึ่งแผล ที่จำตอนมันด่าพี่เปา ไม่ได้หรอ
อันนี้ใครเนี่ย แจ็คกี้หรือเปล่าเนี่ย อ๋อ พี่จีไอชินจิยังพี่
สวัสดีครับพี่หมาลี
สวัสดีครับน้องชายสวัสดีครับบูขอมีน้ำปะ
จน
บูบู บูหลุยหลุยหาน้ำให้พี่กินหน่อยดิเป็นขวดอะ
ยอด
โค้กกระป๋องก็ได้ เย็นๆนะ
ไปรับไอ้แชมป์ได้ปะ กลางกลาง
อ่ะพูดมาเลยก็ได้แค่นี้ก็ได้ค่อยมาอธิบายให้เขาฟังก็ได้ เอาดิ
ไม่พี่เดี๋ยวเอาตัวเหตุการณ์มาด้วยพี่
อ๋อ
พูดแค่นี้เดี๋ยวมันไม่รู้กันต้องเอาตัวเหตุการณ์มาพูด
แต่งเติมไอ้พวกแต่งเติมใช่ป่ะไอ้ซุดมึงหลุดควยใช่ป่ะ
ไม่นะไม่เคยด่านะเล่นประเทศไหนก็ไม่เคยโดนใบ toxic นะ
อะไรอ่ะ
เล่นมาสี่ปีแล้วผมยังไม่เคยโดนคำว่าควยเลย
ยามันบอกว่าพูดว่า ไม่ได้ไม่ได้พูดคุยอ่ะแต่พูดอย่างอื่น
ใช่พี่ไหมที่ขโมยลูกชิ้นเด็กหน้าโรงเรียน
ใครสั่งแก๊ปมาใครสั่งแก๊ปเสียงแก๊ปหรือเปล่าไปดูดิขอบคุณครับเสียหนึ่งร้อยไม่ใช่ครับพี่ไม่เคยมาลูกชิ้นหน้าโรงเรียนครับเพราะว่ามันอยู่ที่หูแก๊งมีกี่คนนะครับอ่า Dubaiboy ครับ
อืมยี่สิบครับ
บอกบอกเลยนะไม่ไม่ต้องขอโทษขอโทษไปก็เท่านั้นเตรียมเตรียมเงินไว้เลยไม่เกินห้าแสนนะเตรียมไว้อะ ความเหนื่อยแน่กูบอกเลย
หมายถึงใคร
ถึงเรา
เตรียมทำไมวะ
เอา
เอา
แล้วเขาเหรอ
ไม่เรา
อันนี้ ยังไม่รู้อีกเหรอครับ
ไม่ไม่ไม่เราเราเราเองจะชนเลยเหรอเองพูดอย่างเงี้ย
ไอ้
แล้วยังไงอ่ะคือหมายหมายความว่าไงวะเปียกน้องน้อง
พี่ก๊อตพี่ก๊อตใจเย็นครับ
ไม่ก็ผมไม่รู้ไงว่าต้องจ่ายเลยจ่ายใครนึกว่าจ่ายสภาผมติดอยู่ไงติดกับสภา
ไม่ไม่มีนะ
เราเราเรามีปัญหาเราเราเรามีปัญหากันเรา
แก๊ง
ไม่ไม่คนละส่วนกัน
เสียไม่ได้เนี่ยอ่าสักครู่นะ
ครับ
อ่าปูอ่ะเมื่อกี้ผมไปถามไอ้แหนมมาแล้วแหนมบอกว่าไม่เล่นตาม
คุณ ลีผมน่าจะเป็นโควิดว่ะ
อ๋อก็คือยี่สิบหมดนะยี่สิบยี่สิบ
ใช่ยี่สิบยี่สิบชนกัน
อ๋อก็คือปลดปลอกแขนใช่ปะ
ครับ
ใช่ครับผม
โอเคครับโอเคครับ
ตามรายชื่อเลยยี่สิบคน
อุ้ยเสียคุณมารีน่าจะเป็นโควิดว่ะคุณลีโอ้ยหายเลยหายเลยค่าศูนย์ไปตัวหนึ่งคุณประวิจันทร์สวิสุวรรณ
ที่เราต้องเสียให้เขานะว่าผมผมเป็นหัวแก๊งก็จริงนะเว้ย
เอ้ยไม่เมื่อกี้เมื่อกี้ถามเขายังอ่ะว่ายี่สิบรายชื่อห้ามสับนะ
มันห้ามสับอยู่แล้วพี่
ไม่มัน
ได้อยู่แล้วพี่
โอเคโอเคโอเคได้ได้
เออก็เตรียมเงินไว้อะเงินไม่เกินห้าแสนนะเพราะว่ามันเรียกได้แค่ไม่เกินห้าแสนแล้วก็แคปซูลเรียกได้ไม่เกินสามร้อยอันอะต้องเตรียมไว้อะ
พี่ให้เวลาสองวันเถอะเปียกโอเคปะ
โอ้พี่
ไอ้
เร็วไป
ลูเทอร์
เร็วไป
ไม่งั้นพี่ขอขอตัวเองมาได้ปะแล้วก็ลดหย่อนครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ย
เออแบบมึงให้มึงมาอยู่กับกูอะไรเงี้ย
ไม่น้องน้องมึงยอมปะ
เออแล้วน้องมึงยอมปะล่ะ
ถ้าถ้าถ้า
ถ้ามึงรักลูกพี่มึงจริงอ่ะมึงต้องเรียก
ไม่
ถ้าถ้ากูเอาไอ้เปียกมาพวกมึงยอมปะ
ตอนผมอยู่
ไม่ยอมอ่ะ
ตอนไม่ไม่พี่ตอนผมอยู่คนในแก๊งอ่ะเขาก็ไม่ได้ฟังผมพี่เขาฟังแค่บางแม็กคนเดียว
เออ
ผมก็เลย
ผมมีอะไรกับแฟนเพื่อนแล้วเพื่อนผมเห็นทำไงดีครับ
อยู่ไปมันก็เท่านั้นอ่ะมันไม่ได้ฟังกันเลยอ่ะ
ผมมีอะไรกับแฟนเพื่อนแล้วเพื่อนผมเห็นทำไงดีครับก็ชวนเพื่อนมาเย็ดด้วยกันอะไรนะ
อันนี้ถามก่อนทำไมทำไมถึงทำไมถึงไม่ยอมอ่ะทำไมถึงไม่ยอมให้เปียกออกอ่ะ
ลูเทอร์พี่ก๊อต
เออไอ้ลูเทอร์
ก็เขาเป็นคนสร้างอ่ะถ้าเขาไม่อยู่แล้วใครจะคุมอ่ะ
แต่มันบอกว่า
เวลามันสั่งมันไม่มีใครฟังเลย
เขาทิ้งมึงแต่กูอยู่ข้างมึงแค่นั้นนะเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
อันนี้โตกันเองไม่เป็นเหรอครับ
เขาทิ้งมึงแต่กูอยากอยู่ข้างมึงแค่นั้นแหละ
ก็อยากโตไปกับเขาอะ
ขอบคุณครับณัฐพล
เองชื่ออะไรอ่ะไอคนพูดอ่ะ
ผมชื่อชีครับ
พี่ร้อยพี่ร้อยผมออกแก๊งไหมแล้วพี่ก็ไปคุมกันเองเติบโตกันเองเอาไหมบ้านผมแบบ
ว่าว่า
อยู่บางบางที่อยู่อ่ะเรียกรวมอ่ะมากันแค่นั้นพอพี่แม็กอยู่เรียกรวมแม่งมากันครบอ่ะที่เป็นหัวแก๊งอ่ะเขาจะรู้สึกไงอะพี่
ใช่
น้องบางแม็กก็ไม่เคยเรียกรวม ค่อยเรียกรวมเลย
คนไหนชื่อแม็กอะอยู่ปะ
ไม่ไม่อยู่ครับพี่บางแม็กยังไม่เข้าประเทศครับ
ก็ปกติพี่ก็เป็นคนเรียกรวมไงบางแม็กไม่ค่อยได้เรียกรวมเท่าไหร่เองต้องลองดู
งั้นงั้น
แต่ถ้าเอง
งั้นพี่ก็คุมต่อเลยก็ได้
เองบอกพี่พี่ก็ฟัง ไม่แต่เองบอกพี่พี่ก็ฟังตลอดหรือเปล่า
เอ๊
แล้วถ้าพี่อยากได้ลูเทอร์มาอยู่ฝั่งพี่อะพวกเองว่าไง
อยากอายุกับพี่จัง
แล้วแล้วพวกเองจะทำไงอะ
ถ้าลูเทอร์ไม่สู้เดี๋ยวผมสู้เองก็ได้พี่
ไหว
อยู่กับพี่จัง
ยี่สิบอะ
มึงคนเดียวอะนะ
มึงไหวเหรอ
ไม่รู้ถ้าใครจะมาก็ผมผมก็ไปอ่ะ
อย่างน้อย
เพราะถ้าลูเทอร์ลูเทอร์อยากไปก็ไม่ต้องให้ลูเทอร์ยุ่งเดี๋ยวผมเอง
พี่
ผมไม่ยอมให้
ไม่ใช่รักกันตอนนี้หรอ
ผมด้วยพี่
วันสองวันหายอย่างเงี้ย
ผมก็ฟังตลอด
อันนี้เป็นพวกอันนี้ใช่พวกแก้ปัญหาเฉพาะหน้าปะเนี่ย
ยังไงอะครับพี่
มึงมึงว่ามันหนีไป
ไม่แล้วมันก่อวีรกรรมมาเยอะนี่พี่ก๊อตใช่ปะ
ไม่แล้วแล้วแล้วถ้าสมมติว่าเองเองเองสู้แล้วเองไม่ไหวอะเองเองเองจะทำยังไงอะ
ผมก็ต้องยอมพวกพี่อ่ะ
ด่าไอ้กายไอ้ลูกกระหรี่หน่อยครับ
อย่างน้อยมันก็ได้สู้ไงพี่
ได้ได้สู้อ่ะพี่อะ
ได้สู้บทเสียตังค์นะบอกก่อน
ได้สู้บวกเสียตังค์นะ
ยังไงยังมันก็ต้องเสียอยู่แล้วพี่
ไอ้ไอ้กายไอ้ลูกกะลีหน่อยครับไอ้กายลูกกะลี
เพราะว่า
อนันต์กับนรสิงห์ใครต่อยตึงกว่ากันครับ
พวกผมก็ไม่ยอม
คำว่าหัวแก๊งเนี่ย อย่าพูดเลยดีกว่า ขนาดน้องมันยังบอกเองเลย ว่าเวลามันเรียกรวมเรียกสั่งเนี่ยแทบจะไม่ค่อยมา แต่เวลาคนอื่นเรียกสั่งเนี่ยมา
พี่พี่รู้ไหมผมอยากระบายเอาผมขอระบายหน่อยแล้วกัน
เออ
ว่าไปเนาะ
พี่พี่รู้
เงียบนะไม่ต้องแหลมนะ
story ปิติอ่ะพี่ดูแล้วกันผมรักแค่ไหนอ่ะพวกพี่ไม่ฟังเลย story มันคุยกันที่ยี่สิบเอ็ดใช่ไหมผมตามพี่ทุกวันเว้ยตามทุกคนเลยตามให้ตีบัตรแก๊งตีอะไรทุกคนเลยพี่บอกดิตามหรือไม่ตามอ่ะอ่ะพี่ลองพูดดิแก๊งอ่ะ
เด็กสอง
แก๊งผมก็เรียกเก็บทุกคนอ่ะเจอในประเทศอ่ะไล่ตามไล่เก็บทุกคน
ไอ้เปียกเอาหน่อยเว้ยเปียก
บางคนแม่งรู้ว่า
พูดไปน้อง
แม่งยังไม่แม่งยังไม่ส่งเลยต้องให้กูไปตามอ่ะ
เออพูดไป
มึงว่าควรไหมพี่
มึงว่าควรไหมพี่
หน้าที่ของตัวเองอะมันมันไม่ต้องให้ใครมาตามเว้ยมันส่งเงินแก๊งอะ <coughs> ถึงเวลาเขายืนรอกันหน้าตู้อยู่แล้วตู้ เอ ที เอ็ม น่ะรู้เปล่าแก๊งที่เป็นระบบอะ
โอนก็ได้นะพี่ที่นี่มันโอนได้ง่ายๆนะ
อืมแต่ที่นี่มันโอนได้มึงแบบแค่
แจ็คกี้ในร่างอะไรวะเนี่ย
ไอ้ดักแชทแม่งก็โอนไปแล้ว
มีแจ็คกี้ด้วยเหรอเนี่ย อันนี้ใช่น้องใช่น้องแจ็คกี้ป่ะเนี่ย
เปล่าครับไม่ใช่ครับ
ไอเปียกจะพูดว่าอะไรนะ
ผมผมคนรับเงินอ่ะ
อืม
คนที่ส่งเงินน่ะก็ต้องรู้หน้าที่ดิไม่ใช่แบบเข้ามาในประเทศปุ๊บให้ผมโทรตามทีละคนเหรอโอ้โหยี่สิบคนผมคนเดียวอ่ะโทรตามทีละคนอ่ะมันก็ไม่ได้พี่ต้องแบบต้องโทรหาผมต้องถามผมเว้ยว่าเอ้ยส่งเงินแก๊งนะส่งเงินแก๊งนะเนี่ยมันต้องรู้หน้าที่เลยพี่ไม่งั้นจะสร้างแก๊งมาเพื่ออะไรสร้างมาให้แค่ตีเหรอ
ใช่
ก็ถูกก็มึ
สร้างสร้างมาให้แค่ผมตามคนเดียวเหรอก็ไม่ได้หรอกพี่ ถ้าถ้าผมออกแก๊งอะแล้วแก๊งที่ที่ผมคุมอยู่อะ
และเองอยู่ได้ไหม
ผมอยู่ได้เว้ย
พยายามปรับกันตอนเนี้ย
ไม่มันมันมันถ้าถ้าอยู่แล้วมันเป็นแบบเดิมอะมันมันมันก็ไม่อยากอยู่อะอยากอยากอยู่นี่ไม่ไม่ใช่แบบอยากอยู่เพราะว่าไม่เป็นระบบนะถ้าผมออกพี่ก็ต้องจัดระบบกันเองดิผมก็แค่อยากรู้ว่าถ้าผมกลับมาระบบจะมันมันจะใหม่ไหมหรือจะเป็นแบบเดิม
เออ
เป็นแบบเดิมผมก็จะยุบแก๊งก็ได้ถ้างั้นอะ
อุ้ย
แล้วพี่ออกไปมันก็เหมือนยุบแล้วครับพี่
อัง นางกับนรสิงห์ใครต่อยตึงกว่ากันไอเฮียต้ากูโดไม่อ่าน
ยังรักกัน
อ่านอ่านอ่าน
ยังอยากจะ
อังนางกับนรสิงห์ใครต่อยตึงกว่ากันไอ้เหี้ย
เพราะว่าคำว่า
พอๆกันครับ
มันอยู่ไหน
พอๆกัน
คนสร้าง
ยังไม่ได้ลุ้นเลยครับแต่พอๆกันไอ้สิงห์ก็ต่อยตึงไอ้อังก็ต่อยตึงไม่ยังไม่รู้เลย
ใครจะอยู่ บ้านจะอยู่ได้ไง
อยู่ไหนอ่ะ
วาย
เขาเขากำลังจะหนีอ๋อ
ก็แสดงว่าในแก๊งอ่ะกูคนเดียวหรอที่เป็นผู้นำอ่ะที่คอยดูคอยตามพวกมึงตลอดอ่ะแล้วถ้าวันนึงกูแบบไปแบบเงียบแบบไม่บอกอ่ะ
ไม่ใช่คนเดียว แต่พี่พี่ก็หมายถึงว่าเองอ่ะมันจะเป็นเจ้าของบ้าน
ด่าไอแฟมเฮียหน่อย
ถ้าเองไม่อยู่อ่ะคนอื่นจะอยู่ได้ไง
ครับ
ผมเป็นเจ้าของบ้านก็จริงแล้วลูกๆบ้านนะมันคุมกันเองไม่ได้เหรอ
ได้แฟมเหี้ยหน่อยครับลูกๆบ้าน
ให้คุมให้ได้ตลอดเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยแฟม
คนเขาดูแล
นี่กลี่
มึงฟังเว้ยถ้ามึงเปรียบไอ้เปียกเป็นเจ้าของบ้านอะแล้วเจ้าของบ้านมันจะมันจะปรับมันจะเปลี่ยนอะไรไม่ได้เลยเหรอ
ก็เปลี่ยนได้พี่
ถูกปะไอ้กูเข้าใจนะเว้ยประเด็นที่ไอ้เปียกบอกอะบอกว่า คือมึงลองคิดว่ามึงเป็นคนเก็บเงินแก๊งดิแล้วมึงต้องโทรตามคนอ่ะยี่สิบคนอ่ะมันไม่ใช่หน้าที่ของแบบ คือมันเป็นหน้าที่แค่เก็บเว้ยแต่ว่าหน้าที่ตามอ่ะมันก็มีมันก็ตามได้เป็นบางคนเว้ยสมมติว่ากูมึงไม่อยู่ในประเทศเนี่ยกูโทรไปเป็นสิบสายมึงไม่รับ แล้วกูต้องเหนื่อยไปโทรอีกสิบสายหาอีกคนนึงอย่างเงี้ย
ก็เนี่ย
จริงๆอะมึงต้องมึงอะต้องโทรมามึงต้องโทรหามันเว้ย
อืม
เรื่องไม่งั้นมึงก็หาที่ยืนแก๊งหาที่รวมอะ
พี่ลอง พูด ชื่อนี้ เร็วๆหน่อยครับทนงมือ
แล้วอะแล้วแล้วมึงก็ยืนแบบตรงนั้นเป็นหลักเลยพอไอ้เปียกมามึงก็คือมึงก็ต้องต้องนึกถึงการ
ค
พี่ลองพูดชื่อ
ส่งเงินแก๊ง ก็ต้องอยู่ที่
นี่เลยนะครับ
มึงก็
ธนงนายคองควรคอย
มันก็ปกติอะถ้าแบบมึงต่างคนต่างไปคนละทิศคนละทางอะถ้ามึงไม่ไปในทิศทางเดียวกันแล้ว แก๊งมันมันทำมาทำไมอะแบบนั้นอะ
ครับพี่
คือตอนเนี้ยพี่รูเทอร์เขาจะไปเสียไม่ได้เหรอครับพี่
ถามมันดิ
ต้อง
ถามมันดิ
ตามใจรูเทอร์อะ
พูด ไปปี้ยกแต่อย่าเอาตัวอย่างหัวอีกแก๊งนะตอตอไรอะ
ไปเตรียมรอเลย ไม่ยังไม่ต้องยังไม่ต้องไป เพราะว่าพี่ก็ไม่ให้ไปเหมือนกันอะ
ผมจะบอกอะไรให้นะเว้ย
ถามเจ้าตัวเขาหรือยังครับ
ผมว่าน้อยใจตั้งแต่สร้างแก๊งมาแล้วเว้ยพี่บอกว่าอะไรลูกบ้านแม็กทั้งทางที่แม่งก็แก๊งอ่ะแก๊งมันก็แก๊งเดียวกันยังจะแบ่งพรรคแบ่งพวกไปเป็นลูกบ้านแก๊งมาแม็กอีก
ไม่ไม่มีใครแบ่ง
มันมีอย่างนั้นด้วยเหรอวะ
ผู้ใหญ่บ้าน
มันมีด้วยเหรอวะมันเป็นแก๊งมันต้องแบบ
มันมี
น้ำหนึ่งดิ
มันมันมีคนแบบพี่แม็กเขาจะใส่ผ้าโม่งใช่ไหมพี่
อ่ะ
แล้วแล้วแบบลูกบ้านแม็กอะไรไม่รู้แม่งใส่ผ้าโม่งเหมือนกันอ่ะเวลาเรียกเรียกรวมแม่งแม่งก็ไม่มีใครมานะถ้าบักแม็กเรียกปุ๊บแม่งมากันหมดเลย
เย้
มันเป็นความน้อยใจของคนของคนแบบ
ผมผมน้อยใจไหมพี่ช่วงนั้นอะ
เขาก็เป็นห่วง
ไม่แต่เองต้อง
พอบ้าน
เข้าใจด้วยว่าบางทีอ่ะเอง
มีหนึ่งแก๊ง
พูดถึงเรื่องดี
แต่ในแก๊งมีมียี่สิบคน
ก็ดีเรื่อง
ยี่สิบคนใส่อีโม่ยี่สิบคนแบ่งแบ่งพวกแต่อยู่ในแก๊งเดียวกัน
แต่แค่ระบบ แก๊งกันแบบ
ใช่
มันยังไม่มีอ่ะ
เองรอก่อนได้ไหมล่ะ อย่าพึ่งได้ไหมอย่าพึ่งรีบไปขนาดนั้น เพราะว่าตอนเนี้ยทุกคนก็กำลังปรับตัว ตอนนี้มันทุกคนบอกรู้ว่ามี story ทุกคนก็พยายามรีบทำบัตรแก๊ง ก็ขึ้นเกือบเต็มทุกคนเอง
ทำไมไม่ไม่ทำให้ให้เขาเห็นเลยอ่ะพูดมันพูดได้เว้ยต้องทำให้มันเห็นด้วย
ก็พยายามทำให้เห็นอยู่ ในอย่างอย่างที่แสดงจะมี story กับปิติพวกผมก็ทำให้เห็นที่ว่าแบบมีบัตร story แทบทุกคนเลย
มึงขับมาที่อะไร
ผมรู้พี่จะพูดอะไร
ไม่มึงมึง
ขนาดมันพูดมันยังขำเลย
ไม่พี่ผมรู้พี่จะพูดว่าคนตายใช่ไหมล่ะน่ะ
มันไม่ได้จริงใจกับมึงเลยเห็นว่าไอ้ลูเทอร์
มันข
ไอ้เหี้ยเปียกทำทรงน้อยใจกูอย่างชอบเลย
ที่ยี่สิบเอ็ดอ่ะผมไปคุยใช่ไหม
อืม
ที่ยี่สิบสี่ต้องมีแล้วก็ต้องมีบัตรแก๊งทุกคนนะ
ำรักแก๊งจนตัวตาย
ตามตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดอ่ะจนวันที่
ไอ้เหี้ยเปียทำตรงน้อยใจ
แม่งก็แบบ
เล็กไรเล็ก
บางคนยังไม่มีบัตรแก๊งอะพี่บัตรแก๊งอ่ะ
ห้าเจ็ดห้า
เอาง่ายๆมึงอยากเดินหน้าหรืออยู่ที่เดิม
อยากเดินหน้า
ไปซื้อมาไปซื้อมาเผื่อกูด้วย
ไม่กูถาม
ไอ้ซุดไอ้ซุดมีเยอะซุดไปเอาอาหารให้เขาก่อนไหม
ผมขอออกความคิดเห็นหน่อย
อาหารหมดแล้วอาหารหมดแล้ว ไปรับมาเลยมีเงินอยู่
มึงเห็นไหมอะแก๊งที่จะมาคุมครองอ่ะมึงดูหวัดไม่ดูว่ะ
อืม
มากันครบ
ไม่มึงรู้เปล่าว่า
แก๊งบ็อกซิ่งเลยพี่
สูตร <coughs> สูตรข่าวมันรักษาไว้ยากนะเว้ยมึงรู้ว่า
อืมมีแต่คนอยากใส่
ถ้าคิดว่าไม่ใช่เจ้าของมันก็ถอดมาเถอะน้อง
มึงต้องมึงแบบว่ามึงต้องกัดฟันอะช่วงแรกมึงก็ต้องกัดฟันหน่อยถ้ามึงเป็นกันแบบเนี้ย
ใช่
พี่เห็นป้าดูไว้อะขนาดไม่มีอาเฉินเขายังอยู่ได้เลย
เอา
เอามึงจะบอกว่าพี่เพียกอยู่ได้เหรอ
ไม่
มึงเอามึงเอามึงเอาแก๊งมึงไปเปรียบเทียบกับดูไว้เลยนะโอ้
โอ้โห
หมายหมายถึงว่าเขาหมายหมายถึงว่าเขาเขาปรับปรุงได้
เอางี้ พี่ขอ
มึงเดินได้ด้วยนะ
เปียกเลือกยังไง
กูถามหน่อยดิ
เออมึงเอา
รูเทอร์เลือกยังไง
ก่อนก่อนที่เราจะเดินได้เราต้องมีแรงบันดาลใจครับพี่
มึงไม่มองพวกกูอ่ะเห็นว่าน่าทำตัวสวยๆแต่ก็ยังอยู่ด้วยกันตามกันมา
ใช่ครับพี่
อ๋อโอเคผมก็มองว่าพี่อยู่พวกพี่ก็ตึง
มันมันไม่ได้ตึงแค่เรื่องฝีมือนะฝั่งเขาอะ
ใช่ ดูแล้ว
เออพี่ฟังดิเขาตึงเรื่องการแบบ คือแบบไม่ต้องพูดเขาก็รู้งานเอาคือง่ายๆเขารู้งานกันหมดแล้วอะทำไมเราไม่เป็นแบบอย่างวะแบบเนี้ย
เย้
แก๊งนี่โฟกัสที่สุดเลย ผมอะการส่งของอะแม่งแบบต้องตามทีละคนตามทีละคน บางคนยืมเงินแก๊งไป ไม่ทวงแม่งก็ไม่จ่าย
อืม
ก็ไม่มีไม่หนีไม่จ่ายไง
มันก็ไม่ควรหรอก
เอางี้แล้วเอางี้แล้วมึงจะมากับพวกพี่ไหมสรุป
อ่าคนในแก๊งผมอะ
มึงรู้จักคำว่าแยกย้ายกันไปเติบโตปะ
มันอยู่ที่พวกมันอยู่ที่ตัวมึงเกี่ยวอะไรคนในแก๊งมึงมันตัวของมึง